ขอสวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้กลับมาพบผมนายเกลือ วันนี้ผมจะพามาดูบั๊กของเกม หรือว่าเกมมันจงใจก็ไม่รู้ อ่ะ เรามาดูดูว่าบั๊กมันคืออะไร บั๊กของเกมนี้ใช่ไหมครับ สิ่งที่เรียกว่าบั๊กเลยก็คือ ไอ้เจ้ากล่องนี่ กล่องนี่ ราคามันถูกเกิน มันแบบอะไรอะ ห้าพันบ้าไปแล้ววะ แต่คนอาจจะไม่รู้ว่าไอ้พวกเนี้ย มันขายในห้องทดลองได้ราคาแพงมาก มันได้ราคาพอกับกบแปดดาวเนี่ย เนี่ยราคา เนี่ยไปดูไปดูไปดู ราคาแม่งแพงมาก ดูนะดูนะ ดู กบหกดาวราคาขนาดเนี้ย ห้าดาวราคายังแพงกว่าตัวละครอื่นเลยอะ คือแบบงานนี้แร่ม่วง แร่ม่วงนี่คือระเนระนาดอะ แร่ม่วงนี่คือแบบ โอ้โห ไม่ต้องนั่งวงนั่งฟาร์มเลยอะ เออ ใครเก็บพอยไว้เยอะนี่แบบโชคดีจัดเลยอะ ซื้อระเนระนาดอะ กบวงกบม่วงไม่ต้องซื้อแล้ว <laughs> กบแปดดาว กบแปดดาวต้ากูสามี ไม่มีใครซื้อมึงแล้วล่ะสารลูกมึงเนี่ย <laughs> ระบบอย่างเจ๊งอะ อะไรเนี่ย <coughs> ส่วนตัวกาชาราคาก็สมดุลนะ แต่อันเนี้ยมันมันมันสมควรจะปรับ อันนี้ควรปรับจริงๆ พูดเลย ผมมีหนึ่งแสนผมซื้อเกลี้ยงอะ อืม ใครมีเยอะๆนี่แบบโชคดีจัดอะ ใครเก็บพอร์ตไว้เยอะอะ โอ้โห โอเค คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ เออ ไม่รู้จะลงคลิปนี้หรือเปล่า เดี๋ยวกลัวเกม เดี๋ยวกลัวเกมมันแก้ เออ แก้ทีบรรลัยเลยเนี่ย เฮ้ย แต่ก็ไม่เป็นไรเว้ยใช้พอยหมดแล้ว ใครรู้ช้ากว่านี้ก็ซวยไป เออ เกมนี้ก็ฉลาดเนาะ ไม่ให้คนอื่นได้ได้ซื้อ ได้ไอ้นี่ได้อะไร ได้เพจเพิ่ม โอเค สำหรับคลิปวิดีโอนี้นายเกลือขอลาไปก่อน สวัสดีครับ <laughs> เกมมึงบั๊กหรือเปล่า <laughs> เออ ตั้งชื่อคลิปนั้นเลยดีกว่า ป่ะ สวัสดี สวัสดีครับ เฮ้ย วันนี้เหรอ เออ สวัสดีปีใหม่ วันนี้ปีใหม่นี่หว่า ลืมไป อ่ะ อีปีใหม่เดี๋ยวก็มาละ เราจะมาดูที่กิจกรรมไอ้นี่อะไรวะที่มันแจกของฟรีอ่ะ ผมคิดว่า กิจกรรมแปดเป็นกิจกรรมอะไรวะ เออทุกคนน่าจะรู้กันแล้วล่ะกิจกรรมมันคืออะไรอะ มันจะแจกตัวละครดีหนึ่งตัว ก็แค่เล่น stage จุติ พี วี พี มันก็ไม่ได้ยากอะไรหรอก ก็รอเจ็ดวันนั่นแหละ เพราะพวกนี้ก็เล่นอยู่แล้ว stage จุติตอนนี้แนะนำให้เล่น แนะนำให้เล่นอย่างหนักเลยอะ เออ ใคร อันนี้ก็นำให้เล่นเลยเพราะมันคูณสอง มีเก็บไว้ก่อนดีกว่า อ่ะ ต่อไปเรื่องเราจะคุยคือเรื่องตัวละครตัวใหม่ ตัวใหม่มันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ในเดือนนี้ ความรู้สึกนะ อืม เหมือนเกมมาแค่แจกให้เฉยๆอะ ตัวใหม่ชาติใช้ได้ก็ตัวเนี้ย พอใช้ได้อยู่ พับคี ตัวบิน อะไรตัวกันบินตัวแรกที่มี skill ตีคีของตนเอง ระยะโจมตีถือว่ากลางๆเนาะ ก็เรียกก็เต็มว่าใครเล่นสายคี สายคีจะกลับมาหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อืม ดูดิ สายคีมีโอกาสกลับมาอยู่นะ แต่ต้องดูไปก่อน แล้วก็กาชานี้ สามวันครับ แนะนำให้เล่นรีบไตนี่เลยอะไรเขาเรียกว่าอะไร บอลลูนนะ ขอโทษครับ
มาจากไหนนี่
อ๋อ มาพัก นา นานี่มาพักที่บ้านครับ โอเค วันนี้ขอจบคลิปที่เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ดึกมากแล้ว ปีใหม่ สวัสดีปีใหม่นะครับ